สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Swift Gecko รายการที่จะพาท่านเป็นผู้เรียนรู้ที่ว่องไว ปรับตัวเก่ง ไม่ยึดติด และพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว สำหรับ Swift Gecko EP ที่ 8 Digital Boundary ใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้เป็นนายไม่เป็นทาส เรื่องเริ่มต้นขึ้น เมื่อแหกขี้ตาตื่นเช้ามา มือยังไม่ทันพ้นหมอนเลย แต่สไลด์นิ้วไถไปดูแจ้งเตือนแล้ว ตกเย็นขับรถกลับบ้าน เปิดคลิปยาวอีก2 ชั่วโมง ก่อนนอนเช็ค IG ดูว่ามีคนดู Story ไหม สรุปวันทั้งวันเนี่ย ฝึกวิชากำลังภายใน ดัชนีอรหันต์บริหารกล้ามนิ้ว ปัญหาคือเราถูกออกแบบให้เสพติด ในเมื่อแพลตฟอร์มไม่ได้ฟรีหรอกนะ แต่เราเองต่างหากที่เป็นสินค้า ยิ่งถ้าเราอยู่บนหน้าจอนานเท่าไหร่ ยิ่งโฆษณาขายเราได้มากขึ้นเท่านั้น ทุกการแจ้งเตือนเท่ากับกลยุทธ์ดึงโดพามีน เราไม่ได้ขาดสติ แต่เราไม่มีรั้วกั้นระหว่างเรากับโลกดิจิตอล และนั่นคือที่มาของคำว่า Digital Boundary รั้วในใจ กันมือถือไม่ให้ยึดสมอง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  อาการของคนโดนมือถือควบคุมนั้นเป็นอย่างไร ลองมาดูนะครับ อาการแรก เปิดดูมือถือนิดเดียว กลับมาอีกที 10-40 นาทีผ่านไป ฟังดูธรรมดาดูแป๊บเดียว แต่จริงๆแล้ววงจรโดปามีนพังไปแล้ว อาการที่2 เมื่อแจ้งเตือนเด้ง หยุดงานทันที ฟังดูธรรมดานะครับ ตอบเร็วเท่ากับเก่ง แต่จริงๆแล้ว โฟกัสหลุดหายหมด อาการที่ 3 รู้สึกว่าว่างไม่ได้ ต้องหยิบมือถือขึ้นมาฆ่าเวลา แต่จริงๆคือถูกกลืนเวลาไปหมด 3 วิธีวางรั้วดิจิตอลแบบ Swift Gecko 1. ใช้แอป blocker ตั้งเวลา Focus Mode Forest หรือ One Sec เวลาเข้างานก็ตั้งบล็อกแอปโซเชียลทั้งหมด เหมือนตัดท่อน้ำเลี้ยง 2. ตั้งโซนปลอดมือถือในชีวิต โต๊ะทำงาน ห้องน้ำ ห้องนอน อย่าให้มีมือถือเข้าไปทุกที่ เหมือนแมลงวัน เริ่มง่ายๆ ตื่นมา 30 นาทีแรกห้ามจับมือถือ 3. กำหนดเวลาสำหรับหลง อย่างจงใจ อยากเลื่อน TikTok ได้ แต่ให้เวลากับมันอย่างมีขอบเขต เช่น หลังอาหารเย็น 20 นาที อย่าให้หลงเลื่อนแอบกินเวลางานแบบขโมยกลางวัน สรุป Swift Gecko Style นะครับ มือถือเท่ากับเครื่องมือจำไว้นะครับ อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นคนสั่งการชีวิตแทนเรา สำหรับ Challenge วันนี้ เลือกช่วงเวลาปลอดมือถือสักหนึ่งช่วงแค่ 30 นาที เช่น ตอนกินข้าว ตอนทำงานสำคัญ หรือก่อนนอน แล้วสังเกตดูว่าช่วงเวลานั้นเรานิ่งขึ้นแค่ไหน แล้วเอาเวลาคืนมาใช้กับตัวคุณเองแบบเต็มๆ ในยุคที่มือถือมันฉลาดขึ้นเรื่อยๆ คนฉลาดต้องมีขอบเขต แล้วพบกันใน EP ที่ 9 กับตอนพิเศษที่ชื่อว่าทำไมไอเดียดีๆ มักโผล่มาตอนอาบน้ำ และวิธีเก็บมันไม่ให้หายไป หากท่านชอบเนื้อหานี้ คอมเมนต์ และฝากกดไลค์ กดติดตาม Swift Gecko พร้อมกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับเนื้อหาใหม่ และนี่คือ Swift Gecko ขนาดจิ้งจกยังปรับสีได้ แล้วท่านจะปรับวิธีคิดไม่ได้เลยหรอครับ ขอบคุณครับ